ดูนายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีนะคะเข้าสภาบอกว่าพร้อมสำหรับการอภิปรายวันแรกส่วนฝ่ายค้านนั้นก็พอใจค่ะว่าได้รับเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงดังเดิมไม่ถูกตัดออกไป สี่ ชั่วโมงนะคะแต่ว่ารัฐมนตรีนั้นก็สามารถที่จะเพิ่มเวลาในการชี้แจงได้อย่างเต็มที่แต่อาจจะเลิกช้าในคืนนี้ค่ะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มประชุมให้ตัวแทนสามฝ่ายซึ่งประกอบด้วยครม.วิปฝ่ายค้านและรัฐบาลได้ตกลงเรื่องกรอบเวลานะคะซึ่งสุดท้ายตกลงกันได้ฝ่ายค้านยังได้เวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงเหมือนเดิมไม่ถูกตัดออกไป สี่ ชั่วโมงแต่จะมีการเพิ่มเวลาให้รัฐมนตรีได้ตอบและชี้แจงให้ชัดเจนวันแรกนี้ก็อาจจะเลิกช้าไปถึง สองนาฬิกาส่วนวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเลยเที่ยงคืนไปเล็กน้อยแต่ต้องจบนะคะโดยจะไม่ขยายเวลาไปวันศุกร์ที่ห้าเมษายนนี้ด้วยเป็นการวางกำหนดการไว้แล้วทุกฝ่ายก็มีภารกิจค่ะวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีเดินทางเข้าสภาแต่เช้าบอกว่าพร้อมสำหรับการอภิปรายจะอยู่ฟังตลอดสองวันนะคะมั่นใจว่ารัฐมนตรีทุกคนขยันลงพื้นที่มีข้อมูลชี้แจงได้อยู่แล้วแต่เมื่อถามถึงเรื่องหนักใจนายกบอกว่ายังเป็นเรื่องปัญหาของประชาชนค่ะที่ต้องทำงานต่อ
อ๋อผมเชื่อครับว่าว่าว่าทุกท่านได้มีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ไม่มีความกังวลส่วนไหนเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ไม่มีครับก็กังวลเรื่องของปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับก็อยู่ในใจตลอดเรื่องนี้นะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุด นะครับส่วนเรื่องอภิปรายก็เป็นหน้าที่ที่ทางฝ่าย บริหารต้องมาตอบฝ่ายนิติบัญญัติอยู่แล้วเป็นกลไกของรัฐธรรมนูญนะครับที่เราต้อง ต้องที่เราต้องพร้อมเราต้องปฏิบัติ
ท่านนายกมีการตั้งวอลลุ่มไหมคะในการพิจารณาประเด็นต่างๆที่จะต้องมีการชี้แจง
ไม่ไม่ไม่มีหรอกครับไม่มีการตั้งวอลลุ่มอะไรครับก็ เหมือนเดิมครับ
รัฐมนตรีคนอื่นๆที่เดินทางเข้าสภาก็ยืนยันความพร้อมที่จะชี้แจงข้อสงสัยเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่กำชับลูกพรรคให้อยู่จนครบจนจบการอภิปรายส่วนพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ยิ้มสู้สื่อแต่ไม่ตอบคำถามว่าพร้อมชี้แจงการอภิปรายของฝ่ายค้านประเด็นแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไม่ค่ะขณะที่สสฝ่ายค้านหลายคนค่ะที่เดินทางมาเมื่อเช้าก็ยืนยันความพร้อมเช่นเดียวกันที่จะอภิปรายไม่ว่าจะเป็นนายกานวีสืบแสงจากพรรคเป็นธรรมนะคะที่บอกว่าได้เตรียมประเด็นเรื่องของการต่างประเทศและจะทวงถามรัฐบาลทำตามสัญญาที่เคยว่าไว้ในเวทีโลกหรือไม่ด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศในห้องประชุมสภานะคะเริ่มล่าช้าไปสามสิบนาทีเมื่อเปิดมาก็ได้มีการแจ้งผลหารือของสามฝ่ายก่อนที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านจะเปิดฉากอภิปรายคนแรกชี้ถึงการทำงานเจ็ดเดือนของรัฐบาลไม่มีความจริงใจบริหารประเทศล้มเหลวปล่อยปละละเลยให้กลุ่มอิทธิพลเอาเปรียบประชาชนมีการคอร์รัปชันเชิงนโยบายเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมทำลายความเสมอภาคเท่าเทียมตามกฎหมายนายชัยธวัฒน์ยังกล่าวถึงวิกฤตศรัทธาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ยังเต็มไปด้วยระบบตั๋วและส่วยนะคะนายกรัฐมนตรีไร้ภาวะผู้นำจัดครม.โควต้าสมบัติผลัดกันชมนโยบายเรือธงของรัฐบาลขาดยุทธศาสตร์และแนวทางที่ชัดเจนประชาชนคาดหวังปฏิรูปการเมืองแต่การแก้รัฐธรรมนูญยังวกไปวนมาค่ะ
หลังการเลือกตั้ง หลังมีรัฐบาลใหม่ พี่น้องประชาชนคาดหวัง จะเห็นระบบการเมือง ที่นำพาชาติและประชาชนเดินไปข้างหน้า ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แต่สิ่งที่เรา เจอ สิ่งที่เราได้ กลับกลายเป็นประชาธิปไตย แบบไหลย้อนกลับครับ ประชาธิปไตยแบบไหลย้อนกลับ ที่ผู้นำทางการเมือง ผู้มีอิทธิพลทางการเมือง รู้แก่อำนาจ ได้คืบเอาศอก พยายามผูกขาดอำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ให้อยู่ใน มือของชนชั้นนำไม่กี่กลุ่ม แทนที่ เราจะเห็นการยกระดับทางการเมืองเดินไปข้างหน้า แทนที่จะ disrupt การเมืองแบบเก่าเพื่อสร้างการเมืองแบบใหม่ เรากลับเจอกับ การเมืองที่ พยายามทำลายสิ่งใหม่ เพื่อ รักษาสิ่งเก่า
หลังผู้นำฝ่ายค้านอภิปรายเสร็จนะคะนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นชี้แจงทันทีค่ะย้ำว่าพร้อมที่จะใช้เวลาสองวันนี้รับฟังนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับรู้ข้อเท็จจริงสิ่งที่นายชัยธวัฒน์พูดไปแรงพอสมควรโดยนายกรัฐมนตรีนั้นจดแต่ละคำที่นายชัยธวัฒน์พูดแล้วก็มาย้อนอ่านนะคะยืนยันว่าจะทำให้ประชาชนนั้นเห็นแสงสว่างหากฝ่ายค้านยังเห็นเรื่องที่ไม่โปร่งใสก็ให้บอกมาค่ะเชื่อว่ารัฐมนตรีนั้นก็พร้อมที่จะชี้แจงด้วยค่ะ
เริ่มต้นมาก็ พูดแรงพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ้นหวังล้มเหลวนะครับไม่โปร่งใสนะครับไม่ปฏิรูปนะครับถอยหลังวกวนปิดบัง นะครับ ทำลายนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกอีกอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีหวังสำเร็จนะครับสิทธิ พัฒนาแทนที่จะเป็นปฏิรูปนะครับ ต่างๆเหล่านี้ถอยหลังก้าวหน้าวกวนเราก็เดินหน้าไปนะครับปิดบังเราก็มีความโปร่งใสนะครับผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าหลายๆอย่างที่รัฐบาลนี้ทำอยู่ก็ก็พยายามทำให้ เป็นเรื่องของบวกเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของแสงสว่างที่พี่น้องประชาชนจะได้เห็น นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดท่านยังมีข้อกังขาอยู่เรื่องของการปิดบังไม่โปร่งใสไม่สำเร็จถดถอยก็บอกมานะครับผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านในที่นี้ พร้อมที่จะชี้แจงนะครับ
หลังนายชัยธวัฒน์อภิปรายนายกชี้แจงก็เป็นคิวของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่อภิปรายตั้งคำถามว่าเจ็ดเดือนของรัฐบาลนั้นใช้งบไปมากมายแต่ยังสอบตกโดยชี้ว่ารัฐบาลใช้การตลาดนำการบริหารมีการพูดถึงว่ามีนายกรัฐมนตรีหลายคนพูดถึงรัฐมนตรีโลกลืมโลกเซ็งนะคะแต่ที่ทำให้เกิดการประท้วงระหว่างคุณจุรินทร์อภิปรายก็คือมีการเปิดภาพนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในรถวันที่เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรที่บ้านค่ะและได้ให้สัมภาษณ์ยินดีให้รัฐมนตรีไปพบนะคะแม้นายจุรินทร์ไม่ได้เอ่ยชื่อนายทักษิณแต่ก็เกิดการประท้วงโดยสสพรรคเพื่อไทยหลังคุณจุรินทร์แล้วคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังก็ชี้แจงต่อด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องลุกขึ้นชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการพักโทษของนายทักษิณทันทีค่ะเป็นที่สังเกตนะคะว่าหลังจากการอภิปรายของฝ่ายค้านแล้วบรรดารัฐมนตรีนั้นก็ลุกขึ้นชี้แจงอย่างทันท่วงทีอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลวางเอาไว้นะคะหลังจากนี้เป็นคิวของคุณถากรตันทสิทธิ์จากพรรคไทยสร้างไทยต่อด้วยคุณสิริกัญญาตันสกุลจากพรรคก้าวไกลและคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรค่ะซึ่งเรียกได้ว่าวันนี้การอภิปรายนั้นเข้มข้นตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ